เรียกว่าความเสี่ยงที่ยังคงมีอยู่ค่อนข้างมากเนี่ยเราก็เลยมองในลักษณะของความระมัดระวังเอาไว้ก่อนถอยได้แต่อย่าหลุด
ครับ
1665 ทีนี้ถ้าหลุด
ครับ
1665 เนี่ยเอาแหละมันก็จะเริ่มไม่ดีแล้ว
ก็คือเรามองตลาดค่อนข้างแย่ นะครับ
อืม
Bottom line เลยนะครับกสิกรไทยเรามอง สถานการณ์ณตรงนี้นะเราก็มีชุดของหุ้นนะครับที่เราเชื่อว่าแม้ว่าภาพตลาดจะไม่ดี แต่หุ้นชุดนี้ นะครับน่าจะชนะตลาดได้
ตลาดกำลังจะเลือกทางหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือว่าเราหมายถึงนักลงทุนรายย่อยเนี่ยควรอยู่ในโหมดไหนกันแน่ครับ นะสบายใจได้แล้วหรือยังไงก็คงต้องระมัดระวัง พี่ใหม่มองยังไงขอวิวตลาดก่อนเลยครับรอเลือกทางหรือเปล่าตลาดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เราเลือกทางแน่นอนเพราะว่าทุกครั้งที่เราอยู่ในภาวะไซด์เวย์อึดอัดอึดอัดกันเนี่ยเนาะเอ๊ะจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงเนี่ยก็คือตลาดอยู่ในจังหวะที่ว่า เลือกทางนะคะทีนี้ด้วยปัจจัยเนี่ยตอนนี้มันก็เรียกว่า ประมาณการยากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันจะจบเร็วจบช้าแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็ เรียกว่าความเสี่ยงที่ยังคงมีอยู่ค่อนข้างมากเนี่ยเราก็เลยมองในลักษณะของความระมัดระวังเอาไว้ก่อน อีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่ตลาดอึดอัดอึดอัดแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ทะลุผ่าน 1,690 ขึ้นไปสักทีเหมือนกับจะแตะ
อืม
1,680 กว่า 80 กว่าเราก็ถอยนี่หลายรอบแล้วนะคุณยุทธนาใช่ไหมคะถ้าเราดูตลาดเนี่ย
ครับ
กี่ยอด4ยอดแล้วไหม
ครับ
1686 85 85 8กว่าอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเอาแหละถ้าไม่ทะลุสักทีเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องระวังในเรื่องของดาวไซด์นะคะก็คืออาจจะมีลักษณะของการถอยลงมาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้อง
ครับ
เรียกว่า ดูปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปค่ะ
ครับพี่ใหม่ครับพี่ใหม่บอกว่าทำท่าแบบนี้เนี่ยตลาดน่าจะกำลังเลือกข้างว่าจะขึ้นหรือจะลงคำถามแรกครับ1690ที่พี่ใหม่บอกว่าทำท่าจะผ่านทำท่าจะผ่านก็ไม่ผ่านเนี่ย4รอบแล้วเนี่ย4ยอดแล้วเนี่ย <chuckles> ภายในไม่กี่วันเนี่ย1690ผ่านไม่ได้สักทีอะไรคือความสำคัญของแนวต้าน1690ในรอบนี้ครับพี่ใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ คือมันเป็นปัจจัยของเทคนิคด้วยนะคะว่าก็คือถ้าหากว่า 1690 ผ่านขึ้นไปได้เนี่ยกรอบของการ rebound ถ้าเราดูฟิโบนัชชี รอบล่าสุดก็คือรอบที่ลงไปโล 1,580 กับรอบไฮ 1,718 เนี่ยก็คือถ้าหากว่าขึ้นไปยืนเหนือ 1,690 ได้นะนั่นหมายความว่า ตัวเลขที่จะกลับขึ้นไปข้างบน 1,700 หรือสูงกว่า 1,700 เนี่ยมันจะมีโอกาสมากขึ้นนะคะถ้าเราดูตัวฟิโบนัชชีนะคะหรือแม้แต่ trend line ก็ได้คนที่
ครับ
ดูเทรนเนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือต้องไม่หลุดตรงนี้นะคะถ้าเราตีเทรนนะคุณยุทธนาจาก
ครับ
ตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็คือถ้ายืนได้เนี่ยโอเคแล้วเราทำ parallel เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขที่เป็น 1,700 ต้นได้ นะคะก็คือจะเป็นประมาณนั้นส่วนปัจจัยทางด้านพื้นฐานนะคะก็คือว่าตอนนี้
ครับ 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 ครับ
แรงกดดันที่ทำให้รู้สึกว่าผ่าน 1,690 ยากเหลือเกินก็คือเรื่องของรัสเซียยูเครนที่นำมาซึ่งเงินเฟ้อ
อืมๆ ครับ
เนาะ
อืมๆครับ
ตอนนี้เรามองไปเนี่ยอะไรก็แพงนะคุณยุทธนาเติมน้ำมันรถทีหนึ่งนี่แบบกระเป๋าแฟบเลยไหม
ครับ ครับ ครับนะ เดี๋ยวจะไปค่อยๆไล่เรียงทีละปัจจัยนะครับพี่ใหม่ค้รับ
ได ค่ะ
1690ถ้าดูแบบ ตามสายตาแล้วก็ตีไม่ว่าจะเป็น Fibo หรือว่าจะเป็นการตี Trend Line เนี่ยมันเป็น gap ที่โดดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นอย่างสบายใจไม่ได้ถ้าเซ็ตยังทะลุ1690ขึ้นไปแล้วยืนอยู่ได้นิ่งๆเนี่ยถ้าทะลุ1690และยืนอยู่ได้จึงจะสบายใจได้อย่างนั้นนะครับพี่ใหม่ครับ
ใช่ เราจะสบายใจเพราะนั่นหมายความว่ามันจะมี
นะ ครับ
1,720 1,750 อะไรอย่างงี้
อา ครับนะเพราะฉะนั้นต้านสำคัญด่านแรกต้องผ่านให้ได้ซะก่อน 1,690 จุดนะครับก็จะทำให้ใจชื้นเลยในการที่จะลุ้นกลับไปเป็นขาขึ้นหรือกลับไปลุ้น
ค่ะ
1,700 และมากกว่า 1,700 อีกรอบหนึ่งนี่คือด้านบนครับด้านล่างครับเนื่องจากพี่ใหม่เมื่อครู่บอกว่าตอนนี้มันยังรอเลือกข้างอยู่ข้างบนจะขึ้นไปได้ต้องทะลุ1690แล้วข้างล่างนะพี่รอบนี้ถ้าความกังวลใหญ่ไหมมีโอกาสกลับลงไปลึกแค่ไหนในรอบนี้ครับพี่ใหม่ครับ
ค่ะ คือถ้าหากว่าแบบไม่ลึกมากก็คือแถวแถว 1,665 1,670 ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
แต่เราให้ checkpoint เอาไว้ที่เส้นค่าเฉลี่ย10วันแล้วกันก็คือ
ครับ
1665นะเป็นตัวเลขประมาณนี้ต้องไม่หลุด
ครับ
ถอยได้แต่อย่าหลุด1665ทีนี้ถ้าหลุด1665เนี่ยเอาแหละมันก็จะเริ่มไม่ดีแล้วนั่นแปลว่าสงสัยจะไปเจอเส้น200วันแถวแถว
ครับ ครับ
1,620 อีกสักรอบหนึ่งหรืออาจจะต่ำกว่าได้เพราะฉะนั้น ฟิลเตอร์ที่ไม่ควรหลุดเลยตอนนี้ก็คือ1665ค่ะ
ครับนะครับ ข้างล่างก็1665รับแรกแล้วถ้ารับไม่อยู่มีโอกาสลงไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่200วันอีกครั้งหนึ่งแถวแถว
ค่ะ
1,620 จุดนะครับนี่คือกรอบที่ต้องลุ้นนะข้างบน1690ข้างล่าง
ค่ะ
1665 และ 1620 นะครับ
ค่ะ
โหมดเนี่ย พี่ใหม่บอกแล้วว่าเป็นโหมดต้องยังไงก็ยังต้องระวัดระวังอยู่นะยังไงก็คงต้องระมัดระวังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตลาด
<chuckles>
กำลังรอเลือกข้างนะครับโหมดนี้นะย้ำเลยนะโหมดนี้นะตอนนี้
คุณยุทธนาย้ำหลายรอบมาก
<chuckles> ปรับโหมดหน่อย
<chuckles>
นะครับ นักลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรามันต้องอยู่โหมดไหนกันแน่ครับคุณพิสุทธิ์ช่วยบอกหน่อยครับจากประสบการณ์นะ
ได้ครับได้ครับก็ เอาของกสิกรไทยแล้วกันคือเราก็มีการคุยกันในทีมนะครับ เพราะว่าเราก็มีนักกลยุทธ์ทีมใหญ่นะครับมีคนที่ดูพวกภาพ top down นะครับ เรามี ที่กสิกรรีเสิร์ช นะครับของทางแบงค์นะครับที่ก็ช่วยเราดูด้วยเช่นกันแล้วก็ได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะมา ปรับเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับ เอาล่าสุดที่เราได้คุยกันกับทางนักทีมกลยุทธ์ของเราเนี่ย ก็คือเรามองตลาดค่อนข้างแย่ นะครับ bottom line เลยนะครับกสิกรไทยเรามอง สถานการณ์ณตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วนะครับเรื่องสงครามนะครับเรื่อง ดอกเบี้ยนะครับเรื่องหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยณสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเราแนะนำลูกค้าแบบนี้ก็คือว่าถ้าขึ้นไปถึง 1,700 1,680 ถึง 1,700 แล้วแนะนำขาย นะขายก่อนนะครับออกมาตั้งรับนะครับเพราะเราเชื่อว่าปัจจัยกดดันนะครับในแง่ของ ภาพใหญ่เนี่ย ยังค่อนข้างเยอะ นะครับเราเชื่อว่า Fund Flow นะครับที่เข้ามาในช่วงนี้ นะครับเพราะว่าหนีจากทางยุโรปมาเนี่ย ไม่น่าจะอยู่นาน นะครับอันที่1อันที่2เนี่ยก็คือเรายังมอง ต่อไปว่า ภาพของ ราคาน้ำมันที่มันเพิ่มเนี่ยมันจะกดดันเรื่องของกำลังซื้อในประเทศ นะภาพของเงินเฟ้อทั้งในแง่ของพลังงานนะครับก็คือจากราคาน้ำมันนะครับถ้า รัฐบาล ตรึงราคาดีเซลไม่อยู่เนี่ย ก็เป็นเรื่องใหญ่ นะครับทั้งพลังงานและอาหารคราวนี้จะขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะครับกำลังซื้อในประเทศนะครับจะได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับ เราเชื่อว่า พองบไตรมาส 1ออกเนี่ย นักวิเคราะห์จะต้องมีการปรับประมาณการ นะครับกำไรในปี 22 ลง นะครับ ดังนั้นเนี่ยนั่นคือเหตุผล 2-3 เหตุผลนะครับที่ทำให้เราเชื่อว่า ตลาดเนี่ย แม้จะขึ้นได้นะครับแต่ก็จะไปไหนได้ไม่ไกล นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเวลาเจอ เหตุการณ์อะไรแรงๆมาลงอย่างเช่นตลาดต่างประเทศลง อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆนะครับตัวเลขออกมาไม่ดีเนี่ยตลาดจะมี มีช่องว่างนะครับให้ลงพอสมควร นะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับในการลงทุนในช่วงนี้นะครับอาจจะมองแย่กว่า
ครับ
House อื่นๆนะโบรกอื่นๆอาจจะมองดีกว่าเรานะครับเราก็ค่อนข้างที่จะอนุรักษ์นิยมหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
อือฮึ
โอ้โฮมาเตือนแบบนี้หล่อมากปกติก็หล่ออยู่แล้วนะครับวันนี้หล่อมากขึ้นไปอีกครับคุณพิสุทธิ์โอ้โฮ
อืม
ถามต่อนิดหนึ่งได้ไหมครับคุณพิสุทธิ์ไหนๆเมื่อกี้ชมแล้ว
อืม ครับ
<chuckles> ถ้าเซ็ตขึ้นไปชน1680หรือ1,700หลักทรัพย์กสิกรบอกขายแล้วออกมาตั้งหลักก่อนแล้วกัน
อืม
สถานการณ์มันไม่ค่อยดีนะ Play safe ไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าขายแล้วอะทำไงคุณพิสุทธิ์ กอดเงินสดไว้เหรอ เอาไปซื้อทองหรือว่า
อืม
รอให้หุ้นมันย่อมาเยอะๆก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
อืม ผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเพราะว่าเรากำลังพูดถึงในหลักเดือนหรือหลักสัปดาห์ นะครับเราคงไม่ได้ให้ถือเงินสดไป6เดือน12เดือน นะครับ อันนั้นผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องเพราะไงเงินถือเงินสดมันยิ่งแย่ นะครับเพราะถ้าเงินเฟ้อสูงๆเนี่ยถือเงินสดก็ยิ่งแพ้เงินเฟ้อเข้าไปใหญ่
ถือรอจังหวะ
คือ ใช่ไหมครับแต่การที่ถอยออกมาเนี่ยเป็นการถอยออกมาถือรอจังหวะแล้วก็แต่ถ้าเราคืออย่างงี้เราก็มีชุดของหุ้นนะครับที่เราเชื่อว่าแม้ว่าภาพตลาดจะไม่ดีแต่หุ้นชุดเนี้ย นะครับน่าจะชนะตลาดได้
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำการบ้านหนักนิดหนึ่งผมว่า
ครับ
เราก็ น่าจะต้อง ไปลองคุยกับนักวิเคราะห์หลายๆโบรกเกอร์ นะครับเพื่อจะไปเอาไอเดียหรือเอาความคิดของแต่ละท่านมานะครับแล้วก็เอา
ครับ
มาสังเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเชื่อในมุมไหนนะครับอย่างกสิกรไทยเราเนี่ยเราเชื่อว่า
ครับ
ตัวเรา ตัวกลุ่มที่เราแนะนำให้เข้าไปเนี่ยก็คือ1เรื่องของ commodity นะครับพวกสินค้า โภคภัณฑ์นะครับอันนี้อันที่1หุ้นไหนที่เกี่ยวกับ
ครับ
commodity เนี่ยเราโอเค นะครับ อันที่2ก็คือถ้าเป็น export นะเพราะเราเชื่อว่าบาทจะอ่อน นะครับเพราะมันจะมีเดี๋ยวมันจะมี gap ในเชิงของดอกเบี้ย นะครับเพราะถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเร็วมากๆเนี่ยยิ่งขึ้นเร็ว gap จะยิ่งกว้างเพราะว่าเราเนี่ยเชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเราปีนี้
ครับ
นะตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายเราอยู่ 0.25% นะครับถ้าอเมริกาขึ้น5รอบจริงๆเนี่ยพอ gap มันกว้างเนี่ยเราจะเห็นบาทอ่อนนะครับ เราก็จะแนะนำหุ้นส่งออก นะครับแต่หุ้นส่งออกเนี่ยที่เราแนะนำเนี่ยมันก็มีทั้งส่งออกแบบ อิเล็กทรอนิกส์ กับส่งออกอาหาร
ครับกลุ่มไหนครับ
นะครับเราชอบอาหารมากกว่าอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราชอบหุ้นที่ ทำมาค้าขายกับคนรวย คนมีตังค์
จับตลาดบน
นะเพราะ จับตลาดกลางถึงบน นะครับอะไรที่จับตลาดกลางถึงบนเนี่ยเราเชื่อว่ากำลังซื้อในส่วนนี้เนี่ย จะได้รับผลกระทบ น้อยกว่า
ครับ
นะครับกำลังซื้อในฐานล่างนะครับของประเทศ นะครับ
ครับ
อืม
คุณพิสุทธิ์มี3กลุ่มนี้นะครับ Commodity สินค้าโภคภัณฑ์1กลุ่มส่งออกอาหาร2แล้วก็กลุ่มที่จับตลาดกลางบนซึ่งยังเชื่อว่ายังพอมีกำลังซื้ออยู่ในภาวะแบบนี้นะครับ นะ หุ้นชุดหนึ่งของหลักทรัพย์กสิกรไทยผมขอไม่หมดนะคุณพิสุทธิ์ผมมีมารยาท
อืม
ผมไม่ขอหมดหรอกมีสัก2ตัวบนหรือ3ตัวล่างไหมครับ ชุดเนี้ย
ได้ครับก็คือตัวที่เราคิดว่าเป็น Mega Trend เนี่ยก็คือและอยู่ใน
ครับ
Top Pick ของเรา นะครับแล้วที่ผ่านมาก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี
ครับ
นะครับตัวไม่ดีเราไม่พูดแล้วกันนะเราพูดตัวดีๆที่เราเลือกถูกนะก็อันนี้เป็นนิสัยของโบรกเกอร์อยู่แล้วนะครับ เราเลือกตัว B8 นะครับเราชอบตัว
BE8
เราชอบตัว
BE8 นะครับ
Tech Consult นะครับ B8
โอเค
Bluebik นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ DTAC นะครับ
B8 นะครับ BE8 แล้วก็ Bluebik ที่เป็นที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีทั้งคู่เลยนะ2บริษัทนี้นะครับแล้วก็ตามต่อด้วย
อือฮึ อืม ใช่ครับ
DTAC ที่เตรียมจะนะรวมร่างกับ
อือฮึ
True นะขอ3ก็ให้มา3เลยนะครับขอบคุณมากครับคุณพิสุทธิ์
ใช่ครับ อือฮึครับ
ทีนี้เราไม่ยอมเกินเลยนะ
อืม ครับ
นะครับ B8 นะครับ Bluebik แล้วก็ DTAC นะครับขอบคุณครับคุณพิสุทธิ์เพราะว่านี่ไม่ได้เตรียมกันก่อนนะผมเห็น
อืม <chuckles>
ตลาดเป็นแบบนี้ก็เลยนะลองยับยับดูนะครับคุณพิสุทธิ์ก็สวนมาเต็มเลยนะครับขอบคุณมากคุณพิสุทธิ์นะครับเอาละครับในเมื่อมองตลาดเป็นแบบนี้แล้วนะวิเคราะห์สถานการณ์เบื้องต้นให้ฟังแล้วก็ต่อยอดนำไปถึงหุ้นเด่นที่น่าจะเพียงพอในการรับมือกับภาวะที่เกิดขึ้นด้วยผมขออนุญาตเริ่มต้นกันที่
ครับ